กับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมอยู่เกม Sons of The Forest นะครับผม episode ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ น่าจะยี่สิบสองได้นะฮะวันนี้มีอัปเดตแล้วนะครับผมเหมือนจะมีอัปเดตเกี่ยวกับพวกเอ่อนะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์การกรองน้ำครับผมสามารถกรองน้ำได้แล้วนะจ๊ะ ไหนดูสิกด B มาอยู่ในหมวดของอันนี้แน่นอน ถนนปัดอีกทีหนึ่งนี่ไงเจอแล้ว shelter ดีๆเลยครับผมที่กรองน้ำจะบอกได้ที่กรองน้ำได้ไหมเออจะบอกก็ไม่ได้สินะ เอาเป็นว่าเป็นที่สำหรับ <coughs> กรองน้ำฝนแล้วกันนะครับผมอือฮึ ใช้กระดองเต่าได้แล้วนะครับเหมือนภาคแรกเลย กระดองเต่าเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็รอให้ฝนมันตกมาครับผมอย่างนี้ต้องรอก่อนสักครู่หนึ่งนะกว่าฝนจะตกกว่าเราจะได้กินนะครับผมไม่รู้ว่าน้ำฝนเนี่ยจะสต็อกได้เท่าไหร่นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะกินได้ประมาณสัก สามสี่ ทีนะฮะ ว่าไงวะเจเนี่ยหัวใหญ่เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเคต่อไปครับผม ก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับถ้ำนะครับผมเป็นถ้ำเก่าแต่ renovate ใหม่นะฮะให้มันกว้างขึ้น ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าจะเป็นถ้ำที่ไปหา armor นะครับผมโก golden armor อืมหรือว่าชุดเกราะสีทองไว้เปิดประตูของเอ่อบังเกอร์สุดท้ายนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ว่ามาอย่างนั้นแล้วก็แก้ไข bug นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็เควินเวลาไปเหยียบพวกแคมป์ไฟหรือคบเพลิงเงี้ยไฟมันจะไม่ติดแล้วนะครับผมนอกจากคือเราแบบต้องเอาคบเพลิงมาตีมันเองอ่ะอันนั้นอาจจะโดน <laughs> โอเคอย่างสุดท้ายก็คือนะครับผมมันจะมีบอส boss fight ตัวใหม่มานะครับผมมันจะอยู่ที่บังเกอร์สุดท้ายนะครับผมอือฮึเป็นบังเกอร์สำหรับรับแขกนั่นแหละเป็นบังเกอร์จบนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันดีกว่านะครับวันนี้ทำอะไรดีนะ อันใหม่ๆมันก็มีบ้างแหละจะไปทำใหม่มันก็มันก็อันเก่าอะเนาะแต่แค่น่าจะมีเพิ่ม texture อะไรเงี้ยอาจจะมีของให้เก็บหรือเปล่าแต่น่าจะไม่ เขาบอกว่าเอาแค่ Golden Armor อย่างเดียวนะฮะถ้างั้นก็ตัดผ่านตรงนั้นไป เอาไว้เล่นกับเพื่อนตอนคราวหน้าดีกว่านะฮะสิ่งที่เราควรไปเอาน่าจะเป็นไปสู้กับบอสตัวใหม่ น่าจะดีกว่าเตรียมตัวให้พร้อมครับผมอ๋อเขาแก้ไขเรื่องนี้ด้วยครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะ Golden Armor ถ้าจะไม่ผิดมันจะลดจาก damage จากการตีของ demon ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมรับ damage ได้ตอนนี้โดน nerf ครับผมเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะอ่าฮะ แล้วก็เรื่องอาหารนะครับผม เอ็ม อาร์ ที สามารถกินแล้วอิ่มขึ้นกว่าเดิมได้ครับผมส่วนอาหารแมวกินแล้วจะได้น้อยลงครับ งั้นกิน เอ็ม อาร์ ที แล้วกันไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ได้เยอะอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปล่าบอสแล้วกันนะครับผม boss fight ตัวใหม่ ว้าวแสบตาเป็นมากเลยเอ้ยน้องควาง เข้ามาได้จังใด ออกไปซะ ถ้าเจ้าไม่อยากตายเอาไข่มันดิ้นออกข้างนอก <laughs> อาหารอย่างโอชาวันนี้เป็นเนื้อควางแสนอร่อยโอ้โหควางดิ้นกันมันเลยต้มกับดักกันมันเลยโอ้โหได้ใช้ได้ใช้โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยควางวันนี้บอกเลยว่า แน่นๆ โอ้โหเนื้อกวางแสนอร่อยของฉันฉันขอก่อนนะ พอหัวโตได้กระดิ่งใหญ่เลยมาดิเอาเนื้อมา เนื้อหนังน้อง เฮ้ยก่อนไปเดี๋ยวผมหยิบระเบิดก่อนคุณ บอสตัวใหม่มันต้องแน่นๆนะฮะจังหวะนี้มันก็ต้องเจอระเบิดแบบแน่นๆอย่าหาก่อน กระเป๋าระเบิดน่าจะอยู่กล่องดำนะฮะ นี่ไงน้อยหน่า คุณเห็นนั่นไหมนั่นคือสนามกอล์ฟใช่แล้วสนามกอล์ฟแต่ว่าเราน่าจะใกล้แล้วล่ะ โอเค มุ่งตรงกันต่อทุกคนอย่าลืมเปิดแมปด้วยอย่าลืม Let's go ถ้าเราดิ่งลงพื้นมันก็จะเร็วขึ้นนะนะ เจ้าอยู่ที่นั่นสินะ ถึงแล้วครับผมบังเกอร์สุดท้าย ขอลงดิ่งตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค สวยงาม เดี๋ยวผมไว้เอา glider ตัวไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปดูตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อมีถ่านพอดีว่าจะเก็บถ่านมาทำชุดเกราะเทคนะฮะ โอเคหมดละมา ไปที่บังเกอร์สุดท้ายกันครับผม ดูซิว่า boss fight จะเก่งแค่ไหนกันเชียว คราวที่แล้วนี่ก็เอาเจ็บอยู่เหมือนกันนะพวกบาบาร่านะ พวกพับตัน ขอเทพนะจ๊ะ โอเคห้องนี้ก็จะเปิดมีแผง ว้าวแผงงั้นเหรอ พร้อมแล้วไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเนาะ ไปะ มอนจะ spawn ใหม่ให้หรือเปล่านะ โอ้โอ้ค้างค้างประตูแล้วว่า respawn ใหม่ตัวทีด้วย นี่จะเป็นทางตันนี่ก็เป็นห้องไป ไม่เก็บก็เก็บถ้าเต็มก็ทิ้งไป ลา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  ขอดูไปขอลองไปดูห้องเจเนียร์สิยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ห้องเจเนียร์เหมือนเดิมครับ save ได้นอนได้เหมือนเดิม save ไว้หน่อยเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่แค่เครื่องเปิดเมื่อก่อนมันเป็นจอดำเนาะ Let's go ไปทางข้างต่อห้องรับแขก น่าจะเหมือนเดิม ห้องต้อนรับพนักงานเหมือนเดิมวันมาเลือกเหมือนเดิมรูปภาพเหมือนเดิมห้องก็ต่อ มีพงมีเพลง คนแขวนคอเหมือนเดิม เออแล้วก็ spawn ใหม่กระสุนยังไงล่ะ เงินด้วย เปิดกระป๋องระบุงระเบิด แต่ไม่มีลูกซองนะครับ ลูกลูกซองไม่ spawn จริงๆแถวนี้มันจะมีลูกซอง spawn ให้ด้วย โอเคอย่างน้อยก็ได้กระสุนมาเพิ่มมานะ เพื่อมาฆ่าบอสเลยเนี่ย จากตอนนั้นสิบเจ็ดตอนนี้ได้เป็นตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบหก ถือว่าเจ๋ง งั้นก็ ถ้าสู้กับ demon มันก็เราจะใส่ชุดนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่อีกชุดก็ได้นะครับผมอืมทั้งนั้นผมใส่ชุดเป็น Golden Armor แล้วกัน ขอลองหน่อยซิว่าจะเจ็บแค่ไหนกันเชียว โดน nerf ไปที คราวที่แล้วเก้าสิบตอนนี้โดน nerf เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จัดไป งั้นมาคงต้องโฮ มาเลยงั้นก็ต้องเจอเจ้านี่หน่อยแล้วกัน ชอบปะล่ะ ฮะ เอาไฟฉายเก็บอุ้ย ก็เจ็บอยู่นะนี่ขนาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย เฮ้ยหวัดดี อยากรับไฟของฉันอย่างนั้นเหรอรับไปสิ ไฟของฉันอุ่นๆเลยนะ ฉันจะไม่เอาลูกซองยิงพวกแกอีกแล้วเพราะว่าฉันจะไปยิงตัวใหญ่ อุ๊ยบอสตัวใหม่อะเข้าใจป่ะ เออ ต้องอย่างนั้น เล่นมายังไม่เจอ ผมเล่นมายังไม่เจอถ่านเลยเนี่ยถ่านเอาไปเก็บไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไฟแช็กแล้วกัน ประหยัดประหยัดมันก็สว่างพอเหมือนกันอะ มา แต่พวก demon นี่มันน่าจะ spawn ใหม่นะครับผม มาเลย ฉันมีกางเขน แล้วเงี้ยตัวใหญ่มันจะนี่ไหมเนี่ย อุ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ยังพูดไม่ทันคำคันแม่งเจอละ เจอตัวเล็กก่อน มา แผดเผาแผดเผา ตายไหม ตายซะนั่นแหละ แล้วก็กินยากันไว้หน่อย มาเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะลงโทษเจ้านะบาดเดี๋ยวนี้ อืม จริงๆมันควรจะเจอตั้งแต่ตรงข้างล่างไปอีกนะ อันนี้แม่งเปิดประตูเปิดปุ๊บแม่งผ่านได้สักแป๊บแม่งเจอกันเลยเต็มไปหมดเลย อันนี้คงต้องโดดสินะ โอเคจำได้อยู่ มาเลย ดูดิว่าจะมีดีแค่ไหนกันเดียว โอเคกดถ้ำ มันเตี้ยก็ต้องมุด เนี่ยเราจะเจอแต่เราจะเจอเดมอนตั้งแต่ตรงนี้ครับผม โอ้โห ตรงปากทางเข้าแม่งก็เจอสามสี่ตัวเลย นี่ไงอยู่กันเพียบเลย อ่าร้อนไปซะ ร้อน ลาวาแม่งเหยียบมันไม่ไปร้อน เจอนี่ไปร้อนสิ เฮ้อ พุทโธจงร้อนจงตาย จงร้อนจงแสบซะนะเด็กๆอุ้ยคราวนี้มาสามตัวเลยเหรอ อยู่กันออเยอะๆยังไม่ดีนะจ๊ะน้องๆอุ้ยน้องจะกระแทกพี่เหรอครับ ไม่เอานะไม่น่ารักนะคะ จงร้อนจงแสบนะคะน้องๆนี่ มันจะตายก็ต้องซ้ำมานะอย่าไม่ตายจริง มันโม้อย่ามันโม้ เอาไปดิ เฮ้อเฮ้อไปไหนแล้วฮะพี่ฮะพี่ฮะพี่พี่พี่ฮะพี่พี่พี่ฮะ ร้อนไปตาย โดเนื้อน้องใหม่ครับผม จนกว่ามันจะเต็มอ่ะ เต็มยังเต็มแล้วโอเค เต็มแล้วก็ปล่อยมันไป มีไหม ยังไม่มีนะ มุ่งหน้าต่อละ ไปทางไหนวะทางนี้เหรอ ทางมันเปลี่ยนหรือเปล่าวะหรือเราคิดไปเอง น่าจะเหมือนเดิมเลย จำบ่ได้ ลาวาร้อนๆอุ่นๆมาแล้วจ้า ว้าว ถูกทางแล้ว เหมือนเสียงลาวามันจะเพิ่มมาหรือเปล่าเนี่ย จำได้ไม่มีเสียงอย่างเงี้ยนะ โอ้คราวนี้มากันเพียบเลย เจ้าปีศาจนักบัลเล่เจ้าเดมอน แกต้องโดนแผดเผาโอ้ยอ้าวเจ็บเจ็บแกก็ต้องเจ็บเหมือนกันที่แกกระทำกับฉัน ถึงแกจะล้มฉันก็ต้องผ่าเผา แกจะหนีไปไหน ฮะจะทำอะไรฉัน จะ ปูยี่ปูยำฉันอย่างนั้นเหรอแกต้องหากละที่จะต้องโดนอ่ะ มาลงมาข้างล่างต่อครับผม น่าใจตัว มา แก นะพุทธโธพุทธังแสงระวังกระฉามิ ร้อน ร้อนแผดเผาร้อน จงตายด้วยกางเขนนี่ซะ ไอ้หนู ไป เออสามอีกสามเข้าไป เรียบร้อย ต่อไปซะ เจ้าปีศาจนักบัลเล่ แกไม่รอดแล้ว ข้างหลัง เข้ามา อุ้ยสามตัวเลยคราวนี้แล้วยังไง ฉันมีของดี แกจะยังไงล่ะฮือ อยากโดนไม่ใช่เลย ก็รับไปสิ แสงอันแดดเผาน่ะว้าวเจ้าจะทำอะไรเอ้ยมันเจ็บนะมันเจ็บนะ มันไม่น่ารักเลยนะ รอไปสิ รอไปอีก ร้องทำไมพี่น้องแกตายให้หมด ไป ลงลาวานะไป เออ ร้อนมันต้องร้อนจริงๆองค์มุดดินไปไม่ต้องตื่นขึ้นมาอีก มาเพิ่มอีกแล้ว มาดิ เฮ้ๆจะทำอะไรอะ ทำอะไรอะ แน่ตูดโด่งไปซะ น่ารักตูดโด่ง โอเคเดี๋ยวผมปรับนี่ก่อนแล้วกัน อยากให้มันสว่างกว่านี้แกมมา โอ้เดี๋ยวก่อนคนกำลังปรับแสงอยู่เลยแหม ตายสักตัวปะ ปรับไม่ให้หมดตันๆเลย โอ้เหมือนสว่างขึ้นมาหน่อยหรือเปล่าเนี่ย ก็ยังดีนะ ดีกว่ามันมืด ให้มันสว่างกว่านี้หน่อย มืดมาก ใจเราต้องโดน กว่าจะถึงบอสไฟได้ ต้องมาเคลียร์ลูกน้องก่อน เยอะเหลือเกิน แต่ไม่ต้องมาห่วงนะ กระสุนฉันน่ะ พร้อมที่จะประทานเคนให้แกแล้วล่ะ โอ้ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะ ได้เลยได้เลย ก็รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ไปก่อนแล้วกัน ถ้ามีน้ำมนต์กับไม้เรียวหน่อยนี่ มึงโดนแน่ โดนฟาดแน่ น้ำมนต์ร้อนๆ ไม้เรียวแสบๆ พวกแกคงชอบ ย่าจะทำอะไรยังไม่น่ารักเลยนะ จะทำอะไรอะฮะ ไม่น่ารักเลย เจ้าปีศาจมักบัลเล่ จงร้อนไปซะ ถึงจะล้ม ฉันก็ไม่ใยดีกับแกหรอกนะ ต้องซ้ำ หวัดดี เอ้า ลงไปทำไมอ่ะ ลงไปก็ขึ้นมาไม่ได้นะ เอ้า ลงก็ไปกันหมดเลย ลงมาทำไม เอาลงไปขึ้นไม่ได้นะ เอาไปแล้ว ลงไปมันก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> ลงลาวา หุ้ย ตกกระจาย แอร์บอ แอร์บอ ทำเนียนเหมือนหินแล้วเรา โอ้ย คนล้มก็ต้องซ้ำอ่ะ มันก็แค่นั้นแหละ ทำไมมองหน้า มองหน้าหารือ อุ้ย ฮอเจ็บ กินยา ไปต่อละพวกแก ฉันไม่มีเวลาว่ามาสู้กับพวกแกหรอกนะ ฉันจะไปเอาตัวใหญ่ ไม่ใช่ตัวเล็กๆกระจอกกระจอกอย่างนี้ วิ ข้าเห็นเจ้า พลังและอำนาจจะลงโทษเจ้าณบัดเดี๋ยวนี้ ฮ่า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  ข้าเห็น โอ้ ย มองแต่ทางขวาอยู่ ไม่เห็นเลยว่ามันมาข้างหน้าแล้ว ทางขวานี่ก็เยอะเหมือนกันนะนะ มัวแต่มอง บังอาจมากมาล่อฉัน นี่ ก็ร้อนไปสิ ตุดโกงไปซะ คนเนี้ยยังใจดี วันหน้าอาจจะไม่แล้ว ฮึม ไปไหน จะวิ่งไปไหนจ๊ะ จ๊ะจ๋า คิดว่าเก่ง คิดว่าแจ๋วงั้นเหรอ ก็ร้อนไปซิ ร้อน ร้อนไหม ซ้ำ ซ้ำ ตุดโด่งมาซะ ไปต่อข้างหน้าเนี่ย ทางยังอีกไกล มาอีกแล้วก็จัดกันไปครับพี่ๆอุ้ยไอตัวข้างหลังยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยหรือมันมาใหม่ อ้ายอ้ายเจ็บนะทำไมทำอย่างนั้นล่ะ เออเยอะเยอะ ค่อยๆค่อยๆ โดนกางเขนร้อนไปซะ ร้อนร้อนแสบๆแบบมันยังไงรู้หรือเปล่าฮะ ก็รับไป โอดอวยโอดอวยเข้าไป โอดอวยเข้าไปอีก ร้องสิร้องร้องออกมา <laughs> ร้องมันออกมาไอ้หนูแต่ฉันกินเนื้อรับประทานแกได้หิวได้ก็คงทำไปแล้ว กินยาแป๊บง่ายแล้วอึช แหมจะติดก็ไม่ติดต้องจี้ต้องจี้ ต้องเร่ง ไฟดับแล้วก็ทำให้มันตื่นขึ้นอีกที ไฟ ไฟไฟ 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 ตายไปซะ โอ้ยยังมีอีกหลายตัวเลย นี่ขนาดยังไม่เจอตัวใหญ่นะเนี่ย มาเด้ ตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ไม่รู้บอสเนี่ย บอกว่าตัวใหญ่อย่างเดียวก็ยังไงอยู่ แต่ boss fight ตัวสุดท้ายแค่น่าจะคิดว่าน่าจะตัวใหญ่แล้วนะ เออไม่งั้นจะไม่ใช่ boss fight ลงถึกๆเตียงแรง มีท่าพิเศษอะไรก็ว่าไป โอ้ยลูกๆมันเยอะจัง ลูกน้องแกมันเยอะจริงๆเลย ต้องมาไล่เคลียร์ไล่ฆ่าพวกนี้ ไม่งั้นนี่น่ารำคาญแน่ๆ ไป ร้อนไปสิ ทำไมล่ะ ตายซะ เฮ้อร้อนไป ร้อนร้อนเข้าไปอีก ว้าว จะทำอะไรฉัน โอ้ย จำได้ว่าไม่เคยมีเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ยทำไมคราวนี้มันมีเยอะกว่าเดิมวะเนี่ย โอ้ ได้เลย พี่ไม้พี่มีไม้กางเขนพี่ก็ได้หมดอะ ได้หมดถ้าสดชื่น อะ โอ้ยกว่าจะเจอตัวใหญ่ได้มาดิ มา รอให้หมดทั้งเผ่าเลย บอกเลยว่าไม่ให้เกิดนะครับผม เกิดมาก็แค่ซ้ำ ร้อนดิร้อน ร้อน ร้อน ร้อนไปซะ เฮ้อโอ้ยเยอะเยอะ เยอะมามา ต้องเผาต้องพัน กำลังดิ้นอยู่ต้องซ้ำ ตาย ตายยันเขียด ไป ลงนรกไปให้หมด ลงนรกไปซะ เจ้าเดมอนเจ้าปีศาจนักบัลเล่ ตูดโกงไปซะโอ้โห น่าเสียดายพวกหนังพวกนี้จริงๆเลยเยอะจริงๆดีหนังมันเต็ม มาลุยต่อเถอะฮะรออะไร มีอีกไหม ใกล้เจอตัวใหญ่หรือยังเนี่ยอยากโดนแล้วเนี่ยอยากโดนแล้วเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าเหมือนน่าจะเป็นทางนี่แหละ ทางจบแล้วมั้ง <gasps> What the heck มันตัวใหญ่มันออกมาจากตรงลาวาโอ้ย เดี๋ยวก่อนกูต้องเคลียร์ลูกน้องก่อนเพลงมาด้วยเพลงมันมัน เชี่ยเพลง boss fight ว่ะมึง มาดิครับอุ้ยมันปีนกำแพงข้างบนได้ด้วยเหรอ เชี่ยไต่กำแพงได้ด้วย ตัวเล็กมันไต่กันไม่ได้นะโอ้ยแต่ตัวใหญ่ทำได้ งั้นฉันเคลียร์ลูกน้องมันก่อนแล้วกัน ไต่มันเลยนะมึง ดูแล้วน่าจะเป็นตัวใหญ่เหมือนเหมือนกับตัวตัวเล็กกันแหละ <laughs> เล่นผ่านไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ใจเย็น เคลียร์มึงก่อน ถ้ามี sniper นี่สอยไปแล้วเนี่ย <laughs> เพราะงั้นก็ต้องระเบิดไปก่อนนะนะ เอาระเบิดไหนก่อนเอ้ยลูกเกี้ยงเดี๋ยว สายหยิบมา เฮ้ย โอ้ shit โดนไปซะครึ่งหลอดเลยเหรอ เอาเรื่องอะเนี่ย มาก็มาต่อ พันลำแป๊บไต่กำแพงแล้ว เฮ้ยเหมือนว่าข้างหลังมันจะมีแสงวิ่งวับวิ่งวับเหมือนกระสือเลยนะ ว้าวเอฟเฟกต์ใหม่อย่างนั้นเหรอ ก็เข้ามา โอ้ shit เกลียดลูกน้องมึงจัง มา ประธานเคนไม่โดนด้วยเมื่อกี้ อ๋อ มา จะหนีไปไหน มา คาตานะหน่อยแล้วกัน คาตานะหน่อยแล้วกัน ก็มาดิวะ ก็มาดิวะอุ๋งอุ๋ง มา มา ไปไหน ไปไหน โอ้โหระเบิดเสียเปล่าไปเยอะเลยลงมา เออ เฮ้ยกระสุนหมด reload ลืมรีเหรอเนี่ย ท่าตีเหมือนกันเลยมีแค่ท่ากระโดดเพิ่มมา มีแสงเหรอมีแสงไฟเหรอ มาเลย เฮ้ย เฉียดหลบยากอยู่อันนี้ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ อืม ลูกสองแล้วกัน ล้มแล้วก็ต้องซ้ำ มันยังไงอะ อ๋อ เจอกางเขนหน่อยไหม มันร้อนไหมกางเขนอะฮะ มันร้อนไหม มันก็ร้อนอยู่นี่หว่า มันก็ร้อนอยู่นี่หว่าฮะก็ร้อนอยู่ไม่ใช่เลยไงฮะ ลูกสองใช้ทำไม โอ้ย เติมแป๊บเติมเติมยาแป๊บรอรอรอก่อนนะหนุ่มเฮ้ยตัวนี้มันเดือดตัวนี้มันเดือด ไปไหน แหม ปีนได้ปีนดีนักมึง เออ เออ โอ้ย โอ้ย เอ้ยอ้า โอ้ย โอ้ย อย่าอย่าอย่า ตากูขาวหมดแล้วน้องเดือดจริง โอเคเปลี่ยนมาใช้เป็นหนังนี่ละดูดิว่าจะกันได้เท่าไหร่เดี๋ยวรอเลือดเต็มก่อนมึงเจอแน่แน่ มาลงมา reload รอ เฮ้ย กระโดดเท่โดนเทแล้วหนึ่งโอเคใช้ได้อยู่ ตายใช่ไหม โอ้ย หน้าตาเป็นไงวะเนี่ยก็เหมือนตัวเล็กแหละ แต่ตัวมันใหญ่กว่าไปดื่มอะไรมาเนี่ยแก ขอหนังแกนะ หนักเอาการเจ้าตัวนี้โอ้ได้มาห้าชิ้นเลยตัวใหญ่ควรดีใจดีไหมว่าได้หนังมาห้าเนี่ย ไม่นะไม่น่าดีใจเท่าไหร่นะ อึดอะไรอย่างนี้คิดว่าแซบก็อย่ามายุ่งนะจ๊ะโอเคถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้านกันบอกเลยว่าวันนี้เสียรูปไปเยอะนะฮะ อันนี้เต็นท์ที่เรา save ไว้สลับนอน เกม save อืม ก็เจอกับทิมมี่เหมือนเดิมนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ทุกคนเข้ามาได้เหมือนเดิมอีนี่ก็กลายพันธุ์เหมือนเดิมเข้ามาไม่ทัน คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่เพิ่ม boss fight ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่น แต่ boss fight คราวเนี้ย แม่งเอาเอาเรื่องอยู่ เดือดมาก เดือดกว่าพวกครอบครัวพับตันอีกอะ อืม เหมือนจะจบเหมือนเดิมนะเนี่ย นายอยากจะออกจากเกาะไหม จิมมี่กล่าว ไม่ละฉันว่าอยู่ที่นี่ต่อถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะไปก่อนละ เจอกัน ฉันขออยู่ที่นี่ต่อละ ฉันสนุกมาก boss fight สนุกมาก bye ทิมมี่ bye ลุง พระเอกผ่านจากภาคแรก ไปนะ bye bye ฟาร์มต่อ บอกแล้วเสียไปเยอะไหนดูสิกระสุนเหลือเท่าไหร่เนี่ย shotgun <laughs> เหลือสิบสองกระสุนเก้ามมเหลือสิบสามโหกดไปเยอะนะฮะ ลูกเกี้ยงเอ้ยมายังไงอีกห้าเนี่ย <laughs> ลูกเกี้ยงมายังไงอีกห้าวะเนี่ยฉันว่าฉันจะไม่ผิดว่าฉันปาไปหมดแล้วเนี่ย มาไงวะ ช่างมันแล้วกันแต่เสียกระสุนไปเยอะจริงๆเนี่ย boss fight ตอนนั้นอะ เดือดมาก อาจจะมีอีกนะผมในอนาคต ไม่น่าจะมีอยู่แค่ตัวนั้นแหละ เอาล่ะหมดวาระสำหรับเราวันนี้แล้วที่เหลือก็คือกลับบ้านนะครับเพื่อนๆใช่กลับบ้านไปหาที่รักของเราดีกว่าไป เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้ามีโอกาสอัปเดตหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย